ยอดแทงลูกไอแอดปัญจศีลัต เยาวชน โซฟียางวานิ น้ำเงิน
Đừng này.
แดงธีรพัฒน์จันเจริญ น้ำเงินโซฟี
Đây có người suka ơi ơi.
ยอดแอดทั้งคู่นะคู่นี้
Ai chia
แดงนี่แชมป์เยาวชนแห่งชาติ
Yala
แชมป์
Yala
ประเทศไทย
Yala Yala Yala.
จับหนึ่งนะ โซฟียางวานิ นี่ถ้าไม่ได้ชมคู่นี้วันนี้ก็จะเสียใจไปอีกหลายวัน ไทเกอร์แดง ธินพัฒน์จันเจริญ
Yang. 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 Apa. Yang.
แดงทำล้มสมบูรณ์นะ แกล้งทำล้มไม่ได้นะครับแกล้งทำ ล้มมือถึงพื้น
Lekat yang nyamuk yang, lekat yang nyamuk.
ถือว่าล้มนะ
Goyang.
จานไปก่อนนะดึงไหมเนี่ยเป็นคำถามที่น่ารักมาก หมดยกที่หนึ่ง
คู่นี้วันนี้ก็จะเสียใจไปอีกหลายวัน ไทเกอร์
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกบวกทั้งคู่เข้าทำกันเป็นลูกบวกนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุนะ ชกไปที่กระเดือก แต่ก็ไม่รุนแรงก็เฉียวๆหรือกระเดือกนี่เป็นที่หายใจนะครับมันถูกหน่อยมันก็ จะมีอาการหายใจไม่ออก
Salam. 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 Salam.
ยกที่สองนะครับยกนี้
Kena lu. Wah.
Yang mana yang mana yang? Tengok tu. Ha. Tengok.
Salam. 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 Salam.
ไปแล้วไปแล้ว ตายลูก
Nang. Salam. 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 Salam.
Samri duduk eh. Duduk.
นอกสังเวียนนะครับสักครู่นี้ผลการวินิจฉัยนะครับไม่สูงครับไม่สูงเตะวงตามปกตินะครับ เชียร์แมนวินิจฉัยแล้ววง ไม่สูง
Boleh.
ระวังด้วยทั้งคู่สูง ถูกจับมาแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับคู่นี้ดุเดือดนะ แต่ก็ต้องมีแพ้หนึ่งท่าน
Apa? Apa ingat aku
-1 -2นะครับต่อไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ครับดูหรือมันจับล้มแต่ไม่ใช่จับต่อยผิดกติกานะครับ ว่ายังไงครับมา อีกแล้วครั้งที่สอง 2 คะแนนนะครับรวมตัว ยกเลิกก่อนครับ ถูกต้องครับตัด5 คะแนนเลย
Apa yang
ระวัง
Papi. Papi yang alu. Okey, tak sedekah papi alu.
Bisa beli.
Papi alu. Papi alu. Ya, dekat lagi. Dekat lagi. Pasal lu papi alu.
ทางโน้นจะด้วย
Papi alu ya, papi alu. Papi alu. Tak. Dai. Papi yang.
ยก3นะครับ
Papi yang. Papi yang. Apa bangun. Apa alu? Apa alu? Papi alu. Apa.
หมดยกที่3ยกสุดท้าย คะแนน คู่นะครับ